สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง News Update ของเราก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุล มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าก็เริ่มจะชัดเจนกันมากขึ้นสำหรับความสัมพันธ์ของคู่รักคนดัง อย่างแอฟทักษอรและนนกุลชานนท์จากคู่จิ้นสู่คู่จริงในปัจจุบัน และต้องยอมรับว่าทั้งคู่นั้นมีแฟนคลับเป็นจำนวนมาก ที่ต่างก็เชียร์ให้ทั้งคู่มีข่าวดีกันไวๆล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆยิ้มตามกันเลยทีเดียว เมื่อลูกน้ำเพ็ญพิชา พี่สาวของนนกุลชานนท์ได้โพสต์ภาพในชุดเดรสสีชมพู ที่ได้ใส่ไปงานแต่งเพื่อนที่สิงคโปร์ เป็นชุดที่แอฟทักษอรนั้นก็เคยใส่ แล้วแถมยังสวยน่ารักมากๆ และได้ส่งต่อให้กับพี่สาวของนนกุล ต้องบอกเลยว่าพี่สาวของนนกุลก็ใส่สวยไม่แพ้กันเลยทีเดียว ชุดสีชมพูตัดกับผิวขาวๆ ดูแล้วออร่าสุดๆและต่อมาทางด้านแอฟทักษอรก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับพี่สาวของนนกุลด้วยว่า เจ้าของใหม่ใส่ยิ่งสวยหวานมากค่ะ งานนี้แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ถึงความน่ารักกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น งานต่อไปขอให้เป็นงานพี่แอฟกับนนกุลนะคะ ว่าที่พี่สะใภ้น่ารักที่สุดเลยค่ะ พี่ลูกน้ำใส่แล้วน่ารักมากๆ สวยทั้งพี่แอฟและพี่ลูกน้ำเลยค่ะดีใจมากๆเลยค่ะ พี่แอฟเข้ากับครอบครัวนนกุลได้ดี ต่อไปขอเป็นงานแต่งพี่แอฟกับนนกุลนะคะ ฟินมากค่ะ งานต่อไปต้องนนกุลกับแอฟนะคะ แฟนคลับอย่างเราเห็นทั้งสองครอบครัว เข้ากันได้ดี ยิ่งใจฟูสุดๆเลยค่ะ เรียกได้ว่างานนี้แฟนคลับก็ลุ้นให้มีข่าวดีของแอฟกับนนกุล หลังได้เห็นโมเมนต์ทั้งสองครอบครัว เข้ากันได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ